วันนี้พี่น้องประชาชนที่อยู่แถวๆดอนเมืองก็อาจจะได้เห็นได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของการจัดแสดงเครื่องบินที่มีสมรรถนะค่อนข้างสูงทีเดียว
ครับ
แล้วก็เป็นวันแรกด้วยนะคะ ที่กองทัพอากาศค่ะ จัดงานแสดงครบรอบการสถาปนา แปดสิบแปด ปีนะคะ อย่างที่บอกไปมีการจัดโชว์ฝูงบินผาดแผลงระดับโลกค่ะ ขึ้นบินแสดงสมรรถนะเหนือกองบิน หก ดอนเมืองให้คนไทยได้ชมกันอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ การแสดงการบินนะคะ เครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า เอ จากสหรัฐอเมริกา คุณผู้ชมคะ เครื่องบินรบในยุคที่ ห้า ที่มีเทคโนโลยีล่องหนหลบหลีกเรดาร์ปรากฏตัวบนท้องฟ้าจากทิศทางที่ผู้ชมไม่สามารถคาดเดาได้ ทำการบินค่ะโดยนาวาอากาศตรีหญิง มิลานี ครูสเนอร์ หนึ่งในนักบินที่มีความเชี่ยวชาญสูง ในการขับเครื่องบินมาไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ แบบ แล้วก็มีชั่วโมงบินกว่า หนึ่งพัน ชั่วโมงค่ะ นอกจากนี้ยังมีเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงจากจีนด้วยนะคะ August First ค่ะ จากอินเดียเซรียาริคาน แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือเครื่องบินขับไล่กิฟเพนจากกองบิน เจ็ด สุราษฎร์ธานี ที่ร่วมโชว์แล้วก็ร่วมแสดงในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ที่บอกเมื่อสักครู่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ เป็นส่วนหนึ่งของงานฉลองครบรอบ แปดสิบแปด ปีกองทัพอากาศ ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด มีนาคมนี้ก็จะมีการจัดแสดงฝูงบินผาดแผลงระดับโลก เหนือท้องฟ้ากองบิน หก ดอนเมืองครับ ให้คนไทยได้ชมอย่างใกล้ชิด โอ้โห นี่สวยงามทีเดียวนะ การแสดงอย่างที่บอกไปมี สอง วันด้วยกัน วันนี้วันแรกนะครับ
ค่ะ
วันแรกเนี่ยจบไปเรียบร้อยการแสดงของวันแรกวันนี้แบ่งเป็น สอง ช่วงเวลาคือ เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาใช้เวลาแสดง หกสิบ นาที และช่วงที่ สอง คือเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีใช้เวลาแสดง สามสิบ นาที แต่ถ้าเกิดใครพลาดเอ๊ะ
อืม
ลืมนัดหมายอะไรต่างๆ
ค่ะ
พรุ่งนี้ยังมีอีกวันหนึ่งนะครับการแสดงโชว์นี้
อืม
พรุ่งนี้ แปด มีนาคม อันนี้จัดมากหน่อยนะ เป็นวันเสาร์วันหยุดนะครับ
ค่ะ
จัดแสดง สาม ช่วงเวลาด้วยกัน ช่วงแรกก็คือ เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที อันนี้ใช้เวลาแสดง สี่สิบห้า นาที ช่วงที่สองครับ สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ใช้เวลา สามสิบ นาที และช่วงสุดท้ายคือ สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีไปจนถึง สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที ใช้เวลา สามสิบ นาทีครับ ซึ่งกองทัพอากาศก็จะมีการเปิดจุดให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าชมการแสดงทางอากาศนอกพื้นที่กองบิน หก ดอนเมือง ก็ได้แก่ที่สนามบินเล็กกองทัพอากาศทุ่งศรีกัน ศูนย์กีฬาสวนเฉลิมพระเกียรติตรงแยกคปอ ถนนพหลโยธินครับ และสะพานบนถนนทางคู่ขนานบริเวณถนนทุปเตมี ช่วงตัดผ่านระหว่างพหลโยธินกับแยกคปอ กับถนนวิภาวดีรังสิตครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะคะ หลีกเลี่ยงเส้นทางบริเวณรอบกองบิน หก ค่ะ ในช่วงวันงานเนื่องจากว่าจะมีการปิดการจราจรในพื้นที่ใกล้เคียงบางจุดด้วยนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook ของกองทัพอากาศไทยค่ะ ขณะเดียวกันท่าอากาศยานดอนเมืองยังได้แนะนำประชาชนนะคะตอนนี้ค่ะเผื่อเวลาเดินทางสักนิดหนึ่ง เนื่องจากว่าการแสดงดังกล่าวเนี่ยอาจจะส่งผลต่อการจราจรทางอากาศในพื้นที่ใกล้เคียงค่ะสำหรับเที่ยวบินระหว่างประเทศก็ควรเผื่อเวลาอย่างน้อย สาม ชั่วโมง และเที่ยวบินภายในประเทศก็ควรเผื่อเวลาอย่างน้อย สอง ชั่วโมง เพื่อป้องกันความผิดพลาดในการเดินทาง สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สอง หรือว่า เอ โอ ที Contact Center ที่หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งเจ็ดสองสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ